ครับสวัสดีครับวันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับ Validation นะครับ jQuery นะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ใช้ในการตรวจสอบ ฟอร์ม นะครับว่า เรากรอกข้อมูลครบหรือเปล่าต่างๆนะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานนะครับเบื้องต้นกับการใช้คำสั่งนี้ในการเช็คนะครับฟอร์ม ในชุดคำสั่ง เอช ที เอ็ม แอล นะครับ โดยตัว Validation ตรงนี้นะครับก็จะเป็น Open Source นะครับที่เราสามารถที่จะเข้าไปใช้งานนะครับโหลดมาใช้งานได้นะครับตรงนี้โดยเข้าไปที่เว็บไซต์นะครับ jQuery validate นะครับ org นะครับ เราก็จะเจอหน้าเว็บไซต์นะครับตัวนี้นะครับ โดยวันนี้ก็จะแนะนำนะครับการใช้ตัวคำสั่งนะครับเบื้องต้น กับฟอร์ม นะครับ ตรงนี้ ซึ่งสิ่งที่เราจะเตรียมนะครับก็คือ หนึ่ง ตัวสคริปต์ของ อตัว validate นะครับซึ่งจะเป็นเว็บไซต์จากตรงนี้นะครับเราจะอ้างอิงจากตัวผ่านเว็บไซต์เลยตัวที่สองนะครับก็จะเป็นตัว Java jQuery นะครับซึ่งเรา copy link นะครับตรงนี้ ก่อนที่จะมาตรงนี้นะครับก็เข้าที่ในส่วนของตัว jQuery นะครับแล้วก็ไปในส่วนของ เดี๋ยวผมลองคลิกตรงนี้ครับ jQuery นะครับ เราเป็นตรงนี้นะครับ เราก็สามารถ copy link ได้ตัวที่สามนะครับเป็นตัว Bootstrap นะครับ เวอร์ชันปัจจุบันคือ ห้าจุดสาม นะครับเราก็จะอ้างอิงฟอร์มนะครับบางส่วนเข้ามาใช้งานนะครับโดยนี้เราใช้ตัวเครื่องมือที่ชื่อว่า XAMPP นะครับในการจำลองเว็บเซิร์ฟเวอร์นะครับ ตอนนี้เรากำหนด path ไว้เรียบร้อยแล้วครับไฟล์ แล้วก็ใช้ซอฟต์แวร์ที่ใช้ในการเขียนนะครับก็คือตัว Visual Code เราก็จะมาเริ่มนะครับ ในนี้ผมตั้งชื่อไฟล์นะครับที่ชื่อว่า index เอาเป็น พี เอช พี นะครับ หรือ เอช ที เอ็ม แอล ก็ได้นะครับแล้วแต่ เสร็จแล้วนะครับในส่วนนี้เราจะไปก๊อป ตัวของจาก Bootstrap นะครับ โดยก๊อปในชุดที่สองนะครับ ในการอ้างอิงเรา copy มา เอาไว้นะครับ แล้วเราจะแทรกข้อความนะครับใต้จุดนี้ ตัวต่อมานะครับเราจะไปกำหนดขนาดของ สเกลนะครับคอนเทนเนอร์นะครับ เราแบบคอนเทนเนอร์นะครับ ตรงนี้ก็คือสเกลอยู่ที่สูงสุดก็คือ ตามไซส์นะครับ ถ้าขนาดจออยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย ไซส์ก็อยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย นะครับก็จะไม่เต็มจอดี ส่วนตัวที่สองนะครับก็คือตัวของคอลัมน์หรือ row นะครับ ใช้ในการกำหนดช่องนะครับ ตัวนี้ก็อ้างอิงจากคอนเทนเนอร์เราก็จะก๊อปมานะครับชุดนี้ มีทั้งหมดสามคอลัมน์ เราจะก็มาแค่เพียงใช้แค่เพียงแค่นี้นะครับคอลัมน์เดียวแล้วกำหนดนะครับ format เราจะได้นะครับพื้นที่เบื้องต้นนะครับเราอยากให้อยู่ตรงนี้อยู่ข้างในชุดนี้ก็ได้ เราก็จะไปดูตัวนะครับไฟล์ก็จะมี hello นะครับก็คือกำหนดขอบให้แล้ว ในส่วนต่อมานะครับก็จะเป็นส่วนของตัวตัวฟอร์มที่ที่เราจะใช้งานนะครับเราจะอ้างอิง เราจะยกตัวอย่างเอาฟอร์มชุดนี้มาเลยนะครับ แต่ว่าในนี้เราจะต้องเปิดคำสั่งนะครับ ฟอร์มเป็น post นะครับแล้วก็เคาะลงมาชุดคำสั่งที่เราก๊อปมาเมื่อกี้ก็วางไว้ตรงนี้เลยนะครับอันนี้จัดพื้นที่ format ให้นิดหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วเราจะใช้งานก็คือตัวที่ชื่อเป็นปุ่ม button นะครับ เดี๋ยวเราจะก๊อปชุดนี้แต่ว่า button ผมจะวางไว้ตรงข้างนอกนะครับ เป็น input type ประเภท submit หรือว่า button ก็ได้นะครับเอาเป็น button class btn นะครับ btn ขีด success ส่วนชื่ออะไรต่างๆครับเราเราไม่ได้ใช้อันนี้ไม่ใช่นะครับเราก็บันทึก สังเกตว่าผมจะใช้ตัวปุ่ม button นะครับไว้อยู่ข้างนอก ส่วนข้างในก็จะเป็น form นะครับ โดยเราจะป้องกันการคลิกหรือว่า enter นะครับ ซึ่งเราต้องสั่งจาก button ข้างนอกนะครับ ต่อมาเราต้องกำหนดนะครับ ชื่อให้มัน เช่นตรงนี้ผมกำหนดนะครับ ไอ ดี เราจะใช้ตัว ไอ ดี นะครับ ในการตรวจสอบ ไอ ดี เป็นอีเมล form นะ type email เป็นอีเมล Name นะครับ สมมตินะครับ แล้วก็ตั้งชื่ออย่างหนึ่ง อันนี้เป็น name แต่ว่าผูกนะครับ เราจะเช็คจาก ไอ ดี นะครับ ตรงนี้ ตัวที่สองนะครับ เราตั้งชื่อให้สอดคล้องกับ label นะครับ อันนี้เป็น email detail สมมตินะครับ เป็นรายละเอียดโอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าขึ้นให้ไหมนะครับ refresh เราจะได้ฟอร์มนะครับ อันนี้ช่องกรอกนะครับ ตัวนี้กรอกกรอกก็ยังไม่เกิดผลอะไร ตรงนี้เราเตรียมฟอร์มนะครับ เดี๋ยวตั้ง ไอ ดี ให้นะครับ email submit ตรงนี้เราเตรียมฟอร์มนะครับ เบื้องเบื้องต้นนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนต่อมาที่เราจะทำก็คือเราจะไปเรียกใช้คำสั่ง jQuery นะครับ ดึงมา ตรงนี้เราก็จะก๊อป ก๊อปลิงก์มานะครับ เวอร์ชันปัจจุบันเป็น สามจุดเจ็ด ผมก็จะเอามาใส่ตรงนี้นะครับตัวต่อมานะครับ ตัวต่อมาที่เราจะไปดึงก็คือดึงจากชุดตัวนี้นะครับ jQuery Validate Plugin นะครับ เราก็จะก๊อปนะครับจากชุดคำสั่งตรงนี้มานะครับ เดี๋ยวเราก๊อปมาก่อน เดี๋ยวเราลบตรงที่เราไม่ได้ต้องการนะครับ จะตัวบนตัวล่างก็ได้นะครับ ตรงนี้สมมติว่าตัวนี้นะครับตัวล่างตัวไหนที่สำคัญเราจะเอาออกนะครับ เสร็จแล้วก็จะก๊อปเฉพาะส่วนกำหนดผ่านนะครับ เราได้นะครับเรียบร้อยแล้วตัว validate ต่างๆนะครับ แล้วก็ Bootstrap เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ ตรงนี้ต่อมานะครับสคริปต์ที่เราจะใช้งานนะครับสคริปต์ที่เราจะใช้งานเราก็จะไปที่ตัวเว็บไซต์นะครับ เราจะไปก๊อปนะครับในส่วนของตัวตัวอย่างนะครับที่มีอยู่ผมก็จะก๊อปจากตัวตัว request เดี๋ยวผมหาดูก่อนนะครับแล้ว request ก่อนนะครับเราจะก๊อปชุดคำสั่งนะครับมาเราวางไว้ก่อนก็อยู่ภายใต้สคริปต์นะครับตรงนี้เราจะอ้างอิงนะครับตัวที่ชื่อนี้ email form แล้วก็ตัว field ที่เราจะเช็คนะครับ ก็จะมีตัว email name นะครับ ตัวที่สองตัวที่สองก็จะเป็นตัวนี้นะครับ email detail การทำงานยังไม่เกิดนะครับเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้คำสั่งนะครับ เมื่อมีการคลิกนะครับที่ปุ่มกดก็คือปุ่มปุ่มนี้นะครับ email submit ผมใช้คำสั่งตัว jQuery นะครับนะครับ ถ้าเป็น ไอ ดี นะครับ เราจะใช้ตัว sharp นะครับ email submit dot click function นะครับ ฟังก์ชันเสร็จแล้วก็ เราก็จะใส่นะครับดอลลาร์ วงเล็บ ตัวเป็นอีเมลตัวนี้นะครับ เมื่อมีการคลิกเราก็จะสั่งให้ ตัวอีเมลนี้นะครับ submit นะหรือสั่งสั่งให้มีการทำงานนะครับนี่ validate เดี๋ยวลองรีเช็คว่าได้ไหมนะครับ มีการเช็คแจ้งเตือนแล้วนะครับว่า ใช้งานได้ นะครับ คือตอนนี้เราสามารถตรวจสอบอถ้าเกิดตรวจสอบนะครับ please email ก็จะสามารถใช้งานได้อันนี้ รีเช็คว่าเราไม่กรอกถ้ากรอกเสร็จแล้วก็จะไม่มีแจ้งเตือนนะครับก็จะสามารถบันทึกไปได้ ต่อมานะครับตรงนี้เราใช้งานได้แล้วต่อมาเราก็จะเพิ่มไฮไลท์ ให้กับชุดคำสั่งนะครับ ก็จะเป็นชุดตัว message นะครับหรือข้อความ ตรงนี้เราก็จะแยกนะครับส่วนของ root นะครับ ข้อชุดนี้เสร็จแล้วก็ชุดนี้นะครับเดี๋ยวเราก๊อปมาเบิ้ล ตรงนี้เราจะใส่เป็นตัว message นะครับจาก root นะครับ M E S ตรงนี้เป็น ชื่ออันนี้เป็นข้อความที่ให้ return กลับนะครับเช่นเราบอกว่า กรุณา กรอกข้อมูล กรอกชื่ออะไรครับกรุณากรุณาระบุชื่อ อีกอันหนึ่งก็เป็น รายละเอียด ระบุรายละเอียด เราก็ลองทดสอบนะครับว่า จะ ใช้ได้ไหม นะครับ ซึ่งอ่า ก็จะได้ข้อมูลนะครับที่เราเรากำหนดไว้นะครับตรงนี้นี่ก็จะเป็นการบังคับ เราก็สามารถ return กลับแล้วก็ recheck ได้นะครับส่วนต่อมาเราจะทำเป็นตัว ไฮไลท์นะครับ ก็จะเป็นตัวเดี๋ยว element ไหม ใช่นะครับ ขออนุญาตดูแป๊บหนึ่งนะครับ Add message validate แล้วก็ตรงนี้เราก็จะหาชุดที่ใช้ในการตัว add element นะครับ พวก error element นะครับ เราเจอแล้วนะครับ ก็อยู่กับท้ายๆนะครับ เดี๋ยวเราจะก๊อปเฉพาะชุดนี้ไฮไลท์มานะครับก๊อปชุดไฮไลท์มา แล้วก็นี้ใส่เครื่องหมาย ตรงนี้เราจะมีการแก้ไขนะครับ เดี๋ยวลองดูว่าจะมีปฏิกิริยาอะไรบ้างอยู่ข้างบน เดี๋ยวเรามาเพิ่มเติมนะครับ เราก็จะเปลี่ยนตัวนะครับชุดอันแรกนะครับเราจะเปลี่ยนข้อความตรงนี้ add element add class เดี๋ยวผมใส่ให้นะอันนี้ก็จะอิงจากตัว Bootstrap นะครับก็จะดูว่ามีการเปลี่ยนแปลงเพิ่มเติมไหมครับนะก็จะมีการเปลี่ยนแปลง ก็คือขึ้นขึ้นไอคอนนะครับก่อนนี้ก็จะอิงมาจากตัว Bootstrap นะครับที่เป็น element เวลาที่เราคลิกนะครับ ตัวนี้นะครับจะโชว์ไอคอนต่างๆนะครับ แต่ว่าตำแหน่งของข้อมูลนะครับก็ยังยังไม่ถูกนะครับเพราะว่ามันไปแทนที่ตัวตัวชุดเก่านะครับตรงนี้ เราก็จะเพิ่มชุดคำสั่งนะครับ ตรงนี้เข้ามานะครับ error เสร็จแล้วก็ error function ก็ element นะครับ ภายในก็จะนะครับ error dot add class invalid นะครับ if feedback container element นะครับ dot close เสร็จนะครับ dot form เดี๋ยวเราต้องแทรกนะครับคำว่า group form group เข้าไป แล้วก็ error dot app container นะครับ ตรงนี้เราจะแทรกนะครับตัว form group เข้าไป ในชุดตัวคำสั่งนะครับ ตรงนี้ก็คือแทรกไว้ตรงนี้นะครับทั้งสองตัว เดี๋ยวลองดูว่าจะ error ไหมนะครับ ก็ มีแจ้งเตือนฟังก์ชันไฮไลท์นะครับ Error E M E N element error เสร็จแล้วตัวนี้ที่มีอยู่นะครับ เราจะจะลบออก format นิดหนึ่งนะครับ ตรงนี้เราใส่นะครับคอมมา เสร็จแล้วก็เซฟลอง refresh ดู เราก็จะมีการแทรกนะครับมาด้านล่าง format อันนี้ก็จะเป็นชุดนะครับคำสั่งนะครับ ที่เราสามารถประยุกต์นะครับใช้งาน โดยใช้ตัว validation นะครับ เข้ามาเกี่ยวข้อง ก็มีชื่อนะครับส่วนของ root ตรงนี้ก็จะเป็นอีเมลเป็น detail นะครับ แล้วก็ข้อความที่ตอบกลับ ส่วนไฮไลท์นะครับ ที่เราใช้นะครับตรงนี้ ก็จะเป็นการแทรกนะครับ ก็จะปรับปรุงจากโค้ดที่มีอยู่นะครับ เพื่อให้มีลูกเล่นที่มันมีมากกว่าเดิมนะครับ เราก็สามารถที่จะใช้งานในการ recheck นะครับ โดยใช้ JavaScript นะครับ ตรงนี้หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์นะครับให้เราได้ศึกษานะครับ เอาไปใช้เป็นการประกอบกับตัวชิ้นงานของเรานะครับ เพื่อใช้ในการเช็คนะครับ ป้องกัน user กรอก หรือว่าบังคับให้ user กรอกนะครับ ซึ่งรายละเอียดในส่วนอื่นๆนะครับ เดี๋ยวไว้ในการคลิปหน้านะครับ เพื่อที่จะได้ไม่ยาวเกินไปนะครับสำหรับเนื้อหาในวันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าคลิปจะเป็นประโยชน์นะครับ สวัสดีครับ